พลังแห่งเสียงภาวนาในด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ
เราคงเคยได้ยินเสียงโอมกันมาบ่อยๆนะครับ โดยเฉพาะในการทำสมาธิหรือพิธีกรรมต่างๆเนี่ยใช้กันมานานเป็นพันๆปีเลย เคยสงสัยไหมครับว่า เอ๊ะทำไมเสียงนี้ถึงสำคัญขนาดนั้น มันมีความลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
อืมนั่นสิคะ น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วประเด็นคือมันไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อที่เล่าต่อ ๆ กันมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะนักวิทยาศาสตร์เขาเริ่มมีหลักฐานแล้วว่าเอ่อการเปล่งเสียงโอมเนี่ยมันส่งผลต่อสมองของเราได้จริง
โอ้จริงเหรอครับ แล้วเสียงโอมที่ว่าเนี่ยจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ครับ เป็นแค่เสียงที่เราได้ยิน หรือมันคือมันเป็นเหมือนคลื่นอะไรบางอย่าง
ๆ ใช่เลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เสียงธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการสร้างเขาเรียกว่าเป็นคลื่นสั่นสะเทือนนะคะ เป็นความถี่ต่ำๆที่มันต่อเนื่อง ลองสังเกตเวลามีคนเปล่งเสียงนี้นะคะ จะรู้สึกได้เลยว่ามันสั่นจากข้างในอก ผ่านลำคอขึ้นไปถึงศีรษะ
อ๋อครับครับรู้สึกได้
แล้วไอ้การสั่นสะเทือนตรงเนี้ยป่ะค่ะ ที่มันเดินทางไปถึงสมองเราได้โดยตรงเลย
โอ้โห ฟังดูแล้ว ถ้าอย่างนั้นมันก็อาจจะไม่ใช่แค่การสวดตามความเชื่ออย่างเดียวสิครับ อาจจะเหมือนเป็นเทคนิคทางวิทยาศาสตร์ที่คนสมัยก่อนเขาค้นพบไว้
ก็มองแบบนั้นได้เลยค่ะ เป็นมุมที่น่าคิดมาก แล้วที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นนะคะ คือการสั่นสะเทือนความถี่ต่ำๆที่ว่าเนี่ย มันไปกระตุ้นเส้นประสาทเส้นสำคัญมากๆ เส้นหนึ่ง ที่เรียกว่าเส้นประสาทเวกัสหรือ vagus nerve นะคะ
เส้นประสาทเวกัสเอ่อแค่เสียงสั่นๆ ต่ำๆเนี่ยนะครับ จะไปกระตุ้นเส้นประสาทที่มันโยงจากสมอง ไปอวัยวะต่างๆ เกือบทั่วร่างกายได้เลยครับ มันทำงานยังไง
ได้ค่ะ เพราะว่าเส้นประสาทเวกัสเนี่ยมันเหมือนเป็นอืมเป็นทางเชื่อมหลักเลยค่ะ ระหว่างสมองกับอวัยวะสำคัญสำคัญหลายอย่างในร่างกาย พอเส้นประสาทนี้ถูกกระตุ้นด้วยการสั่นสะเทือนจากการเปล่งเสียงโอม มันเหมือนกับไปกดสวิตช์เปิดระบบประสาทพาราซิมพาเทติก
พาราซิมพาเทติก
ค่ะ ซึ่งเป็นโหมดที่ร่างกายเราใช้ตอนพักผ่อน ตอนฟื้นฟูตัวเองทำให้เรารู้สึกสงบลง ผ่อนคลายลง
โอ้โห อย่างกับเป็นกุญแจสั่งให้ร่างกายเข้าโหมดพักผ่อนได้เลย แค่เปล่งเสียงเนี่ยนะ แล้วมันส่งผลกับพวกสารเคมีในสมองเราด้วยไหมครับ พวกฮอร์โมนอะไรแบบเนี้ย
มีค่ะ มีงานวิจัยที่ชี้ไปทางนั้นเหมือนกันนะคะ เขาพบว่าการภาวนาโอมเนี่ยอาจจะช่วยลดระดับคอร์ติซอล
อ๋อ ฮอร์โมนความเครียด
ใช่ค่ะ ฮอร์โมนความเครียด แล้วก็อาจจะไปช่วยเพิ่มการทำงานของกาบาด้วย เป็นสารสื่อประสาทตัวหนึ่งที่ช่วยให้เรารู้สึกสงบ ลดความกังวลลงได้
ลดฮอร์โมนเครียดได้ แล้วอย่างพวกสารแห่งความสุขอะครับ เอนดอร์ฟิน เซโรโทนิน อะไรพวกเนี้ย มันช่วยกระตุ้นได้ด้วยไหมครับ ถ้าเป็นงั้นก็เหมือนยาคลายเครียดธรรมชาติเลยสิครับ แถมสร้างความสุขได้อีก ไม่ต้องพึ่งยาเลย
อื ม มีความเป็นไปได้สูงเลยค่ะ ที่มันจะช่วยกระตุ้นการหลั่งสารสื่อประสาทกลุ่มนั้นออกมาด้วย ซึ่งก็จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น สบายใจขึ้น เป็นสุขมากขึ้น นอกจากเรื่องสารเคมีแล้วนะคะ เรื่องของคลื่นสมองก็เปลี่ยนไปด้วยเหมือนกัน
คลื่นสมองนี่หมายความว่าแค่เราเปล่งเสียงโอมเนี่ยนะ จะเปลี่ยนรูปแบบคลื่นในสมองเราได้เลยหรือครับ ถึงขั้นทำให้สมองเข้าโหมดมีสมาธิ หรือโหมดที่เหมือนตอนเราหลับลึกๆได้เลยหรือครับ
เป็นไปได้เลยค่ะ การเปล่งเสียงโอมแบบสม่ำเสมอเนี่ยอาจจะช่วยปรับสมองให้สร้างคลื่นที่เรียกว่าคลื่นอัลฟา
อัลฟา
ค่ะ ซึ่งเป็นคลื่นที่เกี่ยวกับการผ่อนคลาย แต่เรายังตื่นตัวอยู่นะคะ มีสมาธิ หรืออาจจะไปถึงคลื่นทีต้าที่สัมพันธ์กับสมาธิที่ลึกขึ้น ความคิดสร้างสรรค์ บางงานวิจัยก็บอกว่าอาจจะไปถึงคลื่นเดลต้าได้ ซึ่งปกติคลื่นนี้จะเจอตอนเราหลับลึกมากๆ ตอนร่างกายซ่อมแซมตัวเองอะค่ะ
โห เหมือนเรากำลังใช้เสียงจูนคลื่นสมอง สั่งให้สมองพักผ่อน หรือให้จดจ่อได้ตามที่เราต้องการเลยนะเนี่ย น่าทึ่งจริง ๆ ครับ ถ้าประโยชน์มันเยอะขนาดนี้ ทั้งลดเครียด เพิ่มสมาธิ ช่วยเรื่องนอนหลับ ทำไมเทคนิคง่าย ๆ แบบนี้ ถึงดูเหมือนเรามองข้ามกันไปนะ ไม่ค่อยเห็นใช้ในชีวิตประจำวันเท่าไหร่
นั่นสิคะ อาจจะเพราะมันดูง่ายมาก ๆ จนคนคิดไม่ถึงหรือเปล่าคะทั้งๆที่มีงานวิจัยเริ่มชี้ให้เห็นประโยชน์หลายอย่างเลย ทั้งเรื่องลดเครียด ลดกังวล ช่วยการนอน เพิ่มสมาธิ แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพใจโดยรวมด้วย
อืม ครับ นอกจากเสียงโอมที่เราเปล่งเองแล้วเนี่ย ผมเหมือนเคยได้ยินเกี่ยวกับเทคโนโลยีเสียงสมัยใหม่ที่พยายามทำอะไรคล้ายๆกัน ที่เรียกว่า binaural beat ใช่ไหมครับ อันนี้หลักการมันต่างจากโอมยังไงครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ Binaural Beats เนี่ยเป็นอีกแนวทางหนึ่งเลยค่ะ อันนี้จะใช้เสียงที่สร้างขึ้นจากเทคโนโลยี หลักการของเขาคือเปิดเสียงที่มีความถี่ต่างกันนิดหน่อย ให้หูแต่ละข้างฟังพร้อมๆกันค่ะ ต้องใช้หูฟังสเตอริโอนะคะ แล้วสมองเราเนี่ยจะรับรู้ผลต่างของความถี่สองเสียงนั้น เหมือนกับเกิดเป็นเสียงที่ สาม ขึ้นมาในหัว แล้วสมองก็จะพยายามปรับคลื่นสมองตามความถี่ผลต่างนั้น
อย่างเช่น
เช่น ถ้าหูซ้ายฟังเสียง สี่ร้อย เฮิรตซ์ หูขวาฟัง สี่ร้อยสิบ เฮิรตซ์ ผลต่างคือ สิบ เฮิรตซ์ใช่ไหมคะ สมองก็จะอาจจะรับรู้ความถี่ สิบ เฮิรตซ์ซึ่งอยู่ในช่วงคลื่นอัลฟาพอดี ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย มีสมาธิได้
ฟังน่าสนใจมากครับ แต่ว่ามันได้ผลจริงไหมครับ หรือว่าเป็นแค่ความรู้สึกไปเองที่เรียกว่า placebo effect นะครับ เพราะดูมันยังใหม่กว่าการภาวนาโอมมาก ๆ เลย
ค่ะ ประเด็นนี้ยังต้องการงานวิจัยมายืนยันประสิทธิภาพจริง ๆ อีกเยอะเลยค่ะ กลไกมันก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ ผลที่เกิดขึ้นบางส่วนก็อาจจะมาจากความรู้สึกผ่อนคลายที่ได้จากการตั้งใจฟังเสียง หรืออาจจะมีผลทางจิตใจที่เรียกว่ายาหลอกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจริง ๆ ค่ะ
สรุปแล้วการภาวนาโอมเนี่ยก็มีทั้งมิติที่เป็นศาสตร์ความรู้แต่โบราณสืบทอดกันมานะครับ แล้วก็เริ่มมีวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เข้ามาศึกษาจริงจัง แล้วก็พบผลลัพธ์ที่น่าสนใจ ว่ามันอาจจะช่วยสร้างความสงบความผ่อนคลาย แล้วก็ส่งผลดีต่อทั้งสารเคมี แล้วก็คลื่นในสมองเราได้จริง
ถูกต้องเลยค่ะ มันเหมือนเป็นการยืนยันนะคะว่าเสียงโดยเฉพาะการสั่นสะเทือนที่เกิดจากการภาวนาแบบนี้ มีศักยภาพที่จะส่งผลต่อระบบประสาท แล้วก็จิตใจของเราได้ มากกว่าที่เราเคยคิดกันไว้เยอะเลยค่ะ
ๆ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า เพียงเสียงเดียวอาจจะมีพลังในการปรับเปลี่ยนสมองและอารมณ์ของเราได้อย่างลึกซึ้งขนาดนี้
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้เราอดคิดต่อไปไม่ได้เหมือนกันนะคะว่า แล้วเสียงอื่นๆ รอบๆตัวเราล่ะ อย่างเสียงดนตรีที่เราชอบฟัง เสียงธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งเสียงพูดคุยธรรมดาธรรมดาของเราเนี่ย มันอาจจะมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ ที่ส่งผลกับเราในแบบที่เราอาจจะยังไม่รู้อีกหรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมาก ๆ เลยครับ แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับ เคยมีประสบการณ์กับการภาวนาเสียงโอม หรือว่าเคยลองฟัง binaural beats บ้างไหมครับ รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเองบ้างหรือเปล่า ลองมาแบ่งปันประสบการณ์กันในคอมเมนต์ได้นะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ